ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่กินข้าวกับหยังจังลูกล้อหลอกคักหลอแหน่บ่ต่อแล้วเอาเพื่อนเชื่อมัวเต็มข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาถึงกับแม่นแม่นกันสิเอามักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนตอนอยู่ทางงานบุพเพนำพามาสดสายตาแรงบุญบันดาลมักเบาฟังลำอยากชวนไปนำแค่รอยยิ้มหวานอาอย่าเฝ้าลำคาญขอไลได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาก็พาสร้างลำสอดแจงยังขับระต่อขอคนแนมทางรักแล้วคงขอจบยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้บ่นอเตรียมตัวนะจ๊ะมักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสีได้บอกขอถามจำคำมักเบาฟังลำไปนำได้บ่บ่โทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีและปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งแท็กซี่ตัดติดตัดเธอแต่งใจมาโซสะอื่นสะอ้อนหน้าเมื่อตะมัวมักเบาฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลวนหล่อจอกให้หวานยันแมงไปเบื่อดึงอายขอป้าป่าหิมมาพานน้องลำอยู่ทั้งหานยันเสียอายไปหัวใจแรกเจอเจอคนใจบ่ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนบางฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสีได้บ่ขอถามจำคำมักเบาฟังลำไปนำได้บ่บ่โทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีและปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งแท็กซี่ตัดตัดเธอแต่งใจมาสอนสะอื่นสะอ้อนหน้าเมื่อตะมัวบักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลวนหล่อจอกให้หวานยันแมงไปเบื่อดึงอายขอป้าป่าหิมมาพานน้องลำอยู่ทั้งงานยันเสียอายไปหัวใจแรกเจอยังไงจ้าเจอคนใจบ่อยไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่อยไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพ อีหล่อเด้พี่มักแล้วอีอีเด้พรจีได้บอกขอถามสามคำสิได้บอกขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลี เด้อ นางฟ้าจ้า ยกง่ายใจสมองไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อ แดนเซอร์ส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นด้านหน้าเวทีแล้วมันอดมาได้มักเจ้าหน้าหานให้ที่ปุ่นมันไงคือไล่สไตล์ของนางฟ้าหน้าฮ้านหัวใจมีผิดมีลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นแค่ตอนอยู่นานบัดไว้กับเมียบ้าน ยังเงินสิเสียเจ้าบอกยังไงจ้า ข้าวดองยองยองอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา อ้าวอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ละว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะ นะละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเสิร์ชเดละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ ทีมงานมากมวยส่งเสียงดังๆแน่จ้า เอ๊ะเอ๊ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะ ข้าวดอกยองยองอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องให้สมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา อ้าวอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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  ยาวละว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะนะละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเสิร์ชเดละนอพี่น้องเอ้ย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 ยังไงเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ เตรียมตัวนะจ๊ะ ข้าวดอกยองยักอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนก ต้องสมชายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว ยายแหลมจ้า ส่งเสียงได้เลย โยกได้ใจสะโพกเด้อจ้าเด้อ ใครมีเอวใส่เอวนะจ๊ะสาวๆจ้า ยีแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จ้าพอเดีย พอทุ่งตรงอาแหลงอกเคียงกายช้างเอวเรียงรายไม้ไปดูของมี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นลำ ชีวิตเยแลมนานๆต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีมาก็ทุกคืนก็ต้องมายืนร่าเริงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มายักยายาสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่ได้คือละทีกันตา โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา จากคุณแม่จ้า เฮ้เฮ้ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเวเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสาใจราจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพงเอวอ่อนผู้สาวจ้า บัดนี้ ยายแหลมแกเหลาผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกไว้นั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสาวใจถ้าเมื่อดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เฮ้เฮ้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียงว่าว่าสวดสวดจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ Thank you ค่ะ
ซิการ์เรตเสียไปใส่บ่นี่
เอาไว้สะก่อนกินหลายๆอ้วน
ว้าย บุยหลายๆอ้วน
สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งล่ะจ้า โอ้
โอ้พี่แม่ได้ยินแต่ได้ทั้งนี้ได้ยินแต่กูดกูดอยู่พี่
ต่างประเทศก็มี Hello
โอ้ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออ
เออ
ไอเว้าบ่เป็น เว้าเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น เออ โอเค
เออ
โอ้ย
บู๊ยเพิ่นสิหัดเว้าเพิ่นสิไปเมืองนอกเพิ่นโอเค
แมน โอเค โอเคค่ะ โอเค
ขอบคุณ ครับเห็นบ่เพิ่นบอกขอบคุณครับเจ้าของแท่งจิ้วก็ได้ไป
Thank you เอา เว่าภาษาอีสานก็ได้ปะเทื่อเนี่ย
ได้บ่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ยตาหักค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะจ้าเด้อป้าที่โทหลายอีหลีตัวละพ่อ กลางไงกว่านี้ก็ได้ได้เนี่ย
ฮะ
สังกะสีเนี่ย ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเบาหลายบ่ได้
ไปใส่เอก
พาเพิ่นมวนตัวพ่อ
มือเฮือเพิ่นแม่งานแม่กทมกทมตลาดรวยทรัพย์ตลาดรวยทรัพย์นะครับมือฮื้อพอกันเด้ออยู่ทางบางพี่
เบาหลายบ่ได้ ผู้บ่าวคนแรกแกแพ้อกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังได้ ละน้อ บัดนี้ พิเศษสาวสาวที่โดนเทนะจ๊ะเขามาหักก็ตามมาหักเจ้าของนะจ๊ะเด้อ เบิดหน่วยเลยเด้อหัวใจ ที่ยกให้อ ไอ้ไปคันไปยองบ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขขัดบ่ออกดอกกาบไอ้มีคนไม่แบบบ่เกิดการทักไอ้แค่มาตัวให้หักใกล้ไกลแล้วไอ้ก็เซลนี่ไงทองปังงานปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้ร้องได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะไปผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์หักปอดอายก็ได้หักพี่น้องโตนจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้น้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณปีอายละปีดผากันอย่างนี้โอ้ยยิ้มน้องเธอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจตลอดขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้อีลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนจ้าลาฮักพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อไงทองปังงานปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้อีกรอบนะจ๊ะมาผู้บ่าวคนแรกกะแรกอกหักกะเหตุการณ์หักโอดอายก็ได้หากพี่น้องโตนจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้นึกน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนตีอายละปีอาการอย่างนี้โอ้ยพิมพ์น้องเธอผู้บ่าวคนแรกก็อกหักโอ้ยคือเสียใจแท้นอการเวลาบ่ย้อนให้ไผกลับมาเด้อจ้าฮักเจ้าของหลายๆเด้อจ้าเด้อ มวนกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ พิเศษพิเศษผู้สาวทางรอยเอ็ดเด้อจ้าเด้อ เมียเช่าส่งเสียงดังๆแน่จ้า คุณแม่ห้าสิบปีก็เป็นเมียเช่าวะจ้า อ้าโถ ขอบคุณค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ว่าอีหยังก็พากันเว้าไป สองมือยกขึ้นไว้นะจ๊ะ แก้วในมือยกให้หมดนะจ๊ะ จ้า โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนั่งนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้กิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ๊ะ เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เฮ้เฮ้ ยกเอวเบาๆเด้อผู้สาวเด้อ เสียงตัวอีกรอบนะจ๊ะ เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่ แม่เพิ่นตาอยู่เสียงคนเลือตะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาบอกว่าอีหยังก็พากันเว้าไปสุดยอดอีหลีจ้าขอบคุณค่ะเสียงพ่อมือสวดๆค่ะส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวพอๆกับเวลาในช่วงรับเรื่องต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ